ขอต้อนรับ กับผาแง่ม เราจะอยู่กับหนึ่งศูนย์หนึ่งธงชัยเซอร์วิสครับ ธงชัยใส่หมวก ใส่หมวกใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวกไปเตรียมตัวอ้าบักขี้ขึ้นลบเขาว่าธงชัยออกจากเสื้อมือพายเอดูโรไปเลย ลบมาตั้งลำ
ตั้งกล้องโชว์แล้ว
มาหน่อยธงชัยมาธงชัยมา
ตั้งอยู่เนี่ย
คนรอบ มาเลยเนื้อเนี่ย เนี่ยเนื้อเนี่ย เอาธงชัยเซอร์วิส หนึ่งศูนย์หนึ่งธงชัยเซอร์วิสสุดยอด สุดยอด หนึ่งศูนย์หนึ่งธงชัยเซอร์วิส
ทำไมต้องสูงกว่านะ
เฮ้ยไอ้พด ไอ้พดมาคนต่อไปมา คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไปมา ใส่หมวกใส่หมวก เตรียมพิชิตผาแง่มหรือว่าผาสองฤดูครับ เอาด้วย ขึ้นไป โอ้โห มันเหน็บมันเหน็บ มันเหน็บครับ สายลุยต้องมา อ๋อแหมว่าสายลุยต้องมา มาพิชิตซะสลับเนินนี้ ต่อไปครับสายลุยคนต่อไป พดโปรตุเกส มาแล้วครับพดโปรตุเกสครับ เรียบร้อยเรียบร้อย สรุปวันนี้ธงชัยสูงหรือเปล่าเนอะ โอ้แน่นอนบ่เฮ้ย <laughs> เราจะกำลังจะขึ้นไปพิชิตดอยผาแง่มนะครับ ไอ้หนึ่งคนมา มามามา เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เอ้ย ของจริงครับของจริง <laughs> แน่นอนแน่นอน ว่าโพสต์โปรตุเกส ผาแง่ม เรียบร้อยเรียบร้อยรอบสอง ดอยผาแง่มหรือว่าผาสองฤดูแม่วาง เรียบร้อย <laughs> โอเค ผาสองฤดูครับผมไป ประมาณเล็กๆน้อยๆจากพวกผมครับ เฮากำลังจะมาพิชิต ผาแง่มหรือว่าผาสองฤดู ไปลุย อย่าจับอย่าจับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
อย่าจับอย่าจับไม่เอาไม่เอาไม่เอาขี่ลงครับขี่ลงธงชัยหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผม ไอ้แบงค์รู้ละนี่ไอ้แบงค์เป็นตัวอย่างนี่ อ่าไอ้แบงค์เป็นตัวอย่างมา ธงชัยธงชัยหนึ่งศูนย์หนึ่ง ธงชัยหนึ่งศูนย์หนึ่งเออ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  ไปแล้วไปแล้ว ธงชัยหนึ่งศูนย์ เอนดูโรบ้านไร่ พวกคุณทำอะไรกัน อันนี้ชักอะไรนี่ ชักกระเดียวกระเดียว หืม อยากสบายก็นอนอยู่บ้าน ถูกต้องครับ อยากสบายก็นอนอยู่บ้าน นี่ครับ ไอ้สอง นั่งให้อยู่ลุ่มมันอะ มาเอาเออบาไปละ เก่าเข่าบ่รอเฮาสักคนเมืองพา ละเอาไว้คนเดียว เป่าจนมาจนได้เลยนะ เออ สุดยอดอะมาครับผม วันนี้เราจะขึ้นผาแง่มนะครับ เส้นทางผาแง่มเอาไป ผาแง่ม วู้ เนาะ ไปต่อ